สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง 5 เครื่องดื่ม ห้ามทานพร้อมกับยาโดยเด็ดขาดนะคะ อันตรายกว่าที่คุณคิดนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่า ห้ามกินยาพร้อมเครื่องดื่มต่างๆ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยว่าทำไมถึงห้ามกินยากับเครื่องดื่มเหล่านี้ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะคะ 1. กาแฟชา ในกาแฟและชามีคาเฟอีน จึงอาจทำให้เกิดอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ซึ่งยาบางชนิดเช่น ยาแก้หวัด ยาขยายหลอดเลือด เมื่อทานยาเหล่านี้คู่กับชากาแฟ อาจส่งผลข้างเคียงต่อหัวใจได้ 2. นม นมมีแคลเซียม ซึ่งจะไปยับยั้งการดูดซึมของตัวยา อีกทั้งแคลเซียมไปจับตัวกับยาบางชนิด เช่น ยาฆ่าเชื้อ ยาลดกรด ยาปฏิชีวนะ ทำให้ตัวยาไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ ยาจึงออกฤทธิ์ได้น้อยลง ทำให้ไม่หายป่วยจากโรคสักทีนะคะ 3. น้ำผลไม้ เมื่อกินคู่กับยา จะทำให้ยามีประสิทธิภาพลดลง โดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่น น้ำส้ม น้ำมะนาว น้ำสับปะรด เพราะจะไปทำลายฤทธิ์ของตัวยา ทำให้การรักษาไม่ได้ผลเท่าที่ควร ยังทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ 4. น้ำอัดลม เป็นกรดจึงทำให้ยาบางชนิดโดนกรดทำลายได้ และแก๊สในน้ำอัดลมจะไปกัดกระเพาะและขัดขวางการดูดซึมของตัวยานะคะ 5. แอลกอฮอล์ ยาบางชนิดเมื่อดื่มกับแอลกอฮอล์จะส่งผลให้เกิดอาการข้างเคียงได้ง่ายมากขึ้น เช่น เมาง่าย ใจสั่น เวียนหัว สำหรับผู้ที่ทานยาขยายหลอดเลือด หากทานยาคู่กับแอลกอฮอล์จะทำให้ความดันลดต่ำลงเร็วมาก จนเป็นอันตรายได้นะคะ ดังนั้นในช่วงที่รับประทานยาควรงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันผลข้างเคียงต่อร่างกาย และเมื่อดื่มแอลกอฮอล์ฤทธิ์จะอยู่ในร่างกายเป็นเวลานาน แม้จะไม่ได้ดื่มพร้อมกับยาก็เป็นอันตรายได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เป็นบทความที่มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และช่วยกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อรับข่าวสารดีๆจากหน้านะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจและกำลังกายให้หน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ